สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ ถ้าใครเมื่อกี้ได้ดูคลิปธาตุน้ำ อันนี้คือการดูดวงแบบของธาตุลมนะคะ ก็ได้แก่ตุลเมถุนกุม ซึ่งเสียงน้องหมาที่เห่าก็คือลูกของแม่เอง แล้วก็มาอ้อนแบบนี้ในการที่ฉันทำคลิปนางก็ไม่รู้จักคำว่าลงไป จะมาดูดวงให้กับลูกค้าของแม่ใช่ไหมคะลูกๆค่ะ ลงไปได้แล้วลูกค้าลงไปก่อนโอเคค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิปเดือนความรักในช่วงของเดือนมกราคมนะคะ ชาวธาตุลม ตุลเมถุนกุมนะคะ และการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading นะคะ เพราะฉะนั้นตรงไม่ตรงยังไงก็แล้วแก่อ่ะก็แล้วแต่นะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์ต่างๆนะคะ จะบอกเลยว่าพลังงานโดยรวมของชาวธาตุลมอ่ะในเวลาเนี้ยต้องบอกก่อนว่าปากคนโสดหรือคนมีคนคุยอ่ะมีคนเข้ามานะแล้วหรือในลักษณะที่วกกลับไปคุยกับคนเก่าๆมีความสัมพันธ์กับคนเก่าๆแล้วในเดือนมกราคมปากแข็งมากรักใครชอบใครเก็บไว้คนเดียวสุดท้ายนกแต่สำหรับคนที่มีคู่นะคะต้องบอกก่อนว่ามันมีเรื่องระหองระแหงกันมานานแล้วระมัดระวังในเรื่องของมือที่สามระมัดระวังในเรื่องของการแทรกแซงของคนมือที่สามไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขาหรือแม้กระทั่งเพื่อนหรือแม้กระทั่งอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะมือที่สามก็แล้วกันต้องระมัดระวังนะอยู่ในช่วงของระหองระแหงเกี่ยวกับความรักโอเคค่ะขอดูพลังงานโดยรวมของคนโสดธาตุลมหรือคนที่มีคนคุยธาตุลมนะคะ แค่เพราะหัวใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอ โอเคค่ะพลังงานโดยรวมของชาวธาตุลมคนโสดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเช่นไร Three of Swords อืมรู้สึกว่ากลัวความรักนะคะหรือในลักษณะคนโสดหรือคนมีคนคุยผิดหวังกับความรักมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจนะคะในช่วงของเดือนมกราคม ทำไมถึงเป็น Three of Swords ผิดหวังหรือโดนเทมาแน่นอนเลยคนโสดเนี่ยหรือคนมีคนคุยเนี่ย Three of Pentacles อืมสามเหรียญ ชาวธาตุลมเกิดอะไรขึ้น The Wheel of Fortune น่าจะเป็นในลักษณะปัญหาเก่าๆสิ่งเก่าๆชาวธาตุลมได้วนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมีการพูดคุยกันแล้วเกิดความไม่เข้าใจกัน ไม่ว่าจะเป็นคนโสดก็ดีหรือคนมีคนคุยก็ดีคุณกำลังกลับเข้าไปสู่อยู่ในวังวนของคนเก่าๆสิ่งเก่าๆที่ผ่านมามันเลยทำให้คุณนึกอาจจะเป็นในเรื่องของการความนึกถึงก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนนะคะเรื่องราวในอดีตเนี่ยมันเล่นงานคุณ จึงทำให้คุณไม่กล้าที่จะเปิดใจกับใครหรือเปิดใจแล้วคุณก็ยังปากแข็งอยู่เพราะคุณมีฟอร์มจัดสำหรับชาวธาตุลม โอ้ย เหนื่อยเลยอะเดี๋ยวขอดูดวงความรักชาวธาตุลมในเดือนมกราคมหน่อยค่ะเป็นอย่างไร อืม Five of Swords คุณกำลังตีกับตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะมาก จนคุณแข็งกระด้างหรือแข็งแกร่งขึ้นมา ดาบคือธาตุของคุณเองคือชาวธาตุลม มีความเจ็บ มีความช้ำใจ อ่า มีการถามตัวเองว่าจะเอายังไงดีกับปัญหาในครั้งนี้ แม้กระทั่งคนที่มีคนคุย คุณไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ของเขา เพราะเขามีกำแพงให้กับคุณ ชาวโสดธาตุลมยังไงต่อคะ Six of Cups คุณน่าจะกลับไปคุยกับคนเก่าๆ โดยในลักษณะของรักต่างวัย แล้วมันมีความไม่เข้าใจกันเพราะว่าคุณกลัว คุณกลัวกับการเริ่มต้นใหม่หรือคุณกลัวกับการผิดหวังขออารมณ์แบบขอฉันแอบชอบแบบนี้ไปก็แล้วกัน แต่สำหรับคนที่มีคนคุยคุณน่าจะกลับไปคุยกับคนเก่าๆหรือในลักษณะที่คุณรู้สึกว่าการกลับไปคุยกับคนเก่าๆนั้นมันอาจจะโอเค Six of Pentacles คุณรู้สึกดีกับเขามากนะคะ ชาวธาตุลม แต่ถ้าเป็นคนโสดระมัดระวังในเรื่องของ คนที่มาหวังผลประโยชน์จากเรา แต่ถ้ามีคนคุยคุณรู้สึกดีกับเขามาก รู้สึกดีกับเขามากแล้วทำไมถึงไม่กล้าพูดความรัก ไม่กล้าว่าชอบซิไหนขอดูหน่อย คุณเหมือนคู่ตีกันน่ะ คุณกำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือในลักษณะ คนที่อยากจะเอาชนะคุณ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณยอมให้กับเขา คุณก็เลยแบบ ยังไงดีวะ หรือแบบถ้าบอกไปแล้วจะถูกปฏิเสธหรือเปล่า คุณกลัวการปฏิเสธมากชาวธาตุลมนะคะ โอ้ จะมีคนอื่นๆเข้ามาไหม King of Pentacles หลุดขึ้นมา คุณนิ่ง คุณไม่สนใจ คุณน่าจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะคุยกับคนคนนี้มากกว่า มีคนเข้ามาค่ะ แต่คุณไม่สนใจ เนี่ย คุณอยากจะติดต่อสื่อสาร แม้กระทั่งโลกออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณรู้สึกว่า เหมือนชาวธาตุลมน่าจะรักเดียวใจเดียวเหมือนกันนะ เพียงแค่ว่าแสดงออกไม่ตรงกับใจ ปากกับใจไม่ตรงกันง่ายๆเถอะหน้าตีไหมคะ สมหมาย สมหมายคือชาวธาตุลมนะคะ สมปองคือชาวธาตุน้ำ สมหญิงธาตุไฟ แล้วก็สมศรีธาตุดินกันแล้วกัน <laughs> ไหนยังไงต่อ The High Priestess โห ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันหลบซ่อนจริงๆ หรือใครบางคนกำลังชาวธาตุลมกำลังเจอคนที่มีเจ้าของเข้ามาในช่วงของเดือนมกราคมนะคะ ถ้าเจอคนที่มีเจ้าของ พยายามปฏิเสธนะคะ ระมัดระวังนะคะ ชาวธาตุลมจะเจอคนที่มีเจ้าของ หรือในลักษณะที่เขาน่าจะมีคนคุยแล้วเขาก็มาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็มีกำแพงค่อนข้างสูง คุณอยากอยู่ตัวคนเดียวค่ะ The Hermit อยากอยู่ตัวคนเดียวเพราะอะไร ทำไมจะเป็น The Hermit Four of Wands คุณยังสนุกกับงานสนุกกับชีวิตส่วนตัวของคุณ แล้วยังไงต่อ ขอดูสถานะคนคุยหน่อยค่ะ The Strength ปากกับใจไม่ตรงกัน เหมือนทำไม่สนใจแต่ใจใจคือลึกๆคือสนใจมาก Nine of Wands คุณมีกำแพงหรือไม่เขาก็มีกำแพงให้กับคุณ อาจจะคนแม่ว่ามองว่าอาจจะคุยกับ ในลักษณะของคนที่เคยคุยกันมาแล้วแล้วกลับมาคุยกันใหม่ มีการ reunion return กันใหม่แล้ว คุณกลัวการปฏิเสธ คุณเคยอาจจะปฏิเสธเขามาก่อน แล้วทีเนี้ยคุณก็เลยกลัวเขาปฏิเสธ คุณเลยขออยู่ใกล้ๆ แบบห่างๆและห่วงๆแบบนี้น่าจะโอเคกว่า The Moon คุณแล้วก็คุณกลัวความไม่ชัดเจนและความสัมพันธ์ของคุณ คุณก็ยังไม่แน่ใจว่าคุณรักเขาจริงๆหรือเปล่า แต่ที่สำคัญเลยชาวธาตุลมบางคนนะคะ คนที่มีคนคุยระมัดระวังคนคนนั้นมีเจ้าของแล้วนะคะ ขอดูคนสองชาวธาตุลมคนคนนั้นคิดยังไงกับคุณชาวสองหรือคนที่คนคุยอยู่ โอ้เหนื่อยหน่ายใจกับชา <laughs> Two of Cups เขารักคุณน่ะ เขามีความรู้สึกดีให้กับคุณเหมือนกันนะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ The Magician เขาคิดว่าคุณเจ้าชู้ และเขาก็คิดว่าคุณเป็นได้ทุกๆอย่าง หรือแม้กระทั่งตัวคุณที่คิดว่าเขาเป็นได้ทุกๆอย่าง Ace of Wands ใครบางคนกำลังขอโอกาสนะคะสำหรับชาวธาตุลม แต่ถ้าเป็นคนโสดก็บอกเลยว่าถ้าไปรักใครชอบใครในช่วงนี้ต้องตามตื้อเขาหน่อยนะ แล้วต้องปากกับใจตรงกันนะคะ ชาวธาตุลมพลังงานในเดือนนี้แปลกๆนะเนี่ย เนี่ย นิ่งๆ แต่ใจก็อยากมีรัก แม่มองว่า แปลกชาวธาตุลมหาหมอหน่อยลูก มาเป็นซีรานีให้กับคนอื่นหรือในลักษณะที่ บอกเลยว่ามันมีความสัมพันธ์ที่แปลกๆซับซ้อนกันอย่างหลายอย่าง โดยเฉพาะทางใจของคุณนะคะ ใจของคุณไม่ค่อยนิ่งพอเลยค่ะไหนขอดูสรุปโดยรวม The Fool King of Cups Ace of Cups อยากจะรัก แต่ ไม่แน่ใจ ก็ยังรักอิสระอยู่ Chariot โอ้ แม่มองว่า สิ่งหนึ่งเลยที่มันเป็นปัญหาคือใจของคุณเองที่คุณไม่เคยคิดจะก้าวข้ามผ่านความเป็นอดีต หรือในลักษณะคุณกลัวอะไรบางอย่าง โอ้ ถ้าน้ำอ่าเป็นแบบลักษณะเกี่ยวกับน้ำเกือบหมดเลย แล้วก็ Nine of Cups คุณพร้อมจะมีรักแต่คุณก็กลัวที่จะมีรัก ใครบางคนคุยกับคนที่เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เป็นธาตุคนก็แล้วกัน แล้วก็มีการหันหลังให้กันและกัน แล้วก็กลับมาคุยกันเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์แบบ on on off off ใครบางคนที่โสดสนิทอยู่มีคนเข้ามาแล้วก็หวังผลประโยชน์ แล้วคุณก็กลัวความรักในครั้งนี้ที่จะเริ่มต้นเพราะคุณปากแข็ง คุณเคยปฏิเสธเขาไปแล้วทีนี้การกลับมาของเขามันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณก็เลยกลัวถูกปฏิเสธ โอ้ ชาวธาตุลมค่อนข้างหนักเลยทีเดียวค่ะสำหรับคนโสด รักใครชอบใครลองบอกนะคะ ลองบอกอย่าจับปลาสองมือเป็นพอนะคะ ชาวธาตุลมต้องระวังนะคะ ขอดูค่ะว่าแฟรี่อยากจะบอกอะไร แฟรี่อยากบอกอะไรคุณ Queen of Swands คุณนิ่งแต่คุณคิด Ace of Cups คุณมีความรักที่เต็มปรี่อยู่ในหัวใจเพียงแค่ว่าคุณยังไม่กล้า โอ้ชาวธาตุลมเกิดอะไรขึ้นคะ เนี่ย The Strength คุณพยายามว่าเข้มแข็ง คุณพยายามว่าคุณไม่คิดอะไร แต่จริงๆคุณรักเขาอะคนที่มีคนคุยนะ แต่สำหรับคนโสด คนคิดว่าคุณชอบพูดว่าฉันอยู่ได้โดยที่ไม่ตาย แต่ จริงๆแล้วอยู่ไม่ได้เหงาอะอยากมีใครสักคนมาเติมเต็ม แต่ก็กลัว กลัวอะไรหลายๆอย่าง กลัวทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ย King of Cups เป็นคนที่รอความรัก อยากมีความรักดีๆ แต่ไม่กล้า กลัวการปฏิเสธและ Ace of Swords ตัดสินใจดีๆนะคะ บางอย่างกำลังจะจากคุณไปนะคะ ถ้าคุณรักใครชอบใครก็ลองพูดดูอาจจะมีหวัง หรือในลักษณะใครบางคนที่จับปลาสองมือก็ลองปล่อยดู และชาวธาตุลมกำลังจะตัดอะไรบางอย่างออกจากชีวิตค่ะ เพื่อเริ่มต้นใหม่เพียงแค่ว่าคุณยังไม่กล้าเท่านั้นเองสำหรับคนโสดและคนมีอ่าคนมีคนคุย ทีนี้เรามาดูพลังงานโดยรวมของคนมีคู่หน่อยนะคะโอ้ พลังงานโดยรวมของคนมีคู่เป็นเช่นไร ขอดูพลังงานโดยรวมหน่อยค่ะ Three of Pentacles การพูดคุยอะไรบางอย่าง การปรึกษาการหารือ คุณควรจะคุยกันได้แล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้คุยกันมาระยะเวลาหนึ่ง ความเข้าใจนะคะ Seven of Pentacles นั่นหมายความว่าสิ่งหนึ่งเลยอะความรักในช่วงนี้มันเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นหรือในลักษณะที่กลับมาคุยกันใหม่ อาจจะเคยเลิกลากันไปแล้วกลับมาคุยกัน แล้วกำลังรอให้มันออกดอกออกผลถามว่ามันโอเคไหมก็โอเคนะคะเพียงแค่ว่าคุณคุยกันน้อยลงคุยกันอยู่ค่ะแต่คุยกันน้อยลง ปัญหามันเป็นยังไงคะ Ace of Cups ความรักมากจนเกินไปเกิดความระแวงเกิดความขี้หึง แฟนของคุณดูนิ่งนะคะ Page of Pentacles ใครบางคนคุยกับชาวธาตุดินซึ่งชาวธาตุดินน่าจะนิ่งใส่กับชาวธาตุลมมากและจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหน่าย The Fool คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่จริงใจกับคุณหรือแม้กระทั่งคู่รักของคุณนะช่วงนี้อาจจะติดเพื่อนมากจนเกินไปหรือลักษณะเอาแต่ใจมากจนเกินไปจึงทำให้ชาวธาตุลมรู้สึกหงุดหงิดกับความรัก เรื่องมือที่สามเป็นยังไงขอดูมีไหมคะ High Priestess ค่ะมีมือที่สามเข้ามาระมัดระวังในเดือนมกราจะมีคนเข้ามาชอบแฟนคุณหรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองนะคะ แล้วมันจะเลยเถิดไปถึงที่ทำให้เรากับเขาต้องเลิกรากันไหม The Death อ่ามีเกณฑ์เลิกรากันแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากมายนะหรืออาจจะมีการคุยแล้วแบบ เขาเรียกว่าคุยเพื่อ เพื่อเคลียร์ดีกว่าคุยเพื่อเคลียร์ แล้วยังไงต่อไปคะสำหรับชาวธาตุลม ขอดูพลังงานทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น The Chariot Queen of Swords อืมมีการเดินจากมีการเลิกราแล้วมีการกลับมาคบและ The Devil ตัดใจไม่ได้อ่ะ แม่มองว่าชาวธาตุลมตัดแฟนไม่ได้หรือแม้กระทั่งแฟนคุณที่จะตัดไม่ได้คุณให้โอกาสเขาเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่ให้โอกาส ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาคนนั้นชาวธาตุลมคิดยังไงกับคุณ Two of Pentacles เขาขาดคุณไม่ได้ค่ะหรือในลักษณะตอนมันต้องมีการมาเจอกันตลอดมันไม่มีทางที่จะตัดขาดกันได้เลยอ่ะ อืม The Star ตอนนี้กำลัง healing ตัวเองกันอยู่ทั้งสองฝ่ายนะคะเหมือนน่าจะมีการเลิกลากันไปแล้วก็กลับมา healing กันกำลังให้โอกาสซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะเวลานี้มันมองถึงในเรื่องของลักษณะความสัมพันธ์ที่กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกำลังเริ่มต้นใหม่จริงๆมีการเริ่มต้นใหม่ที่ยังมีแผลอะไรบางอย่างอยู่แต่จบ เพื่อเริ่มต้นใหม่เพราะ The Death ขึ้นมาบอกแล้วว่าคุณต้องจบก่อนเคลียร์กันก่อนไม่ว่าจะมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้าคุณต้องเคลียร์กันแล้วให้โอกาสกับคนรักของคุณ ความในใจที่คุณอยากจะบอกความคนรักนะคะเผื่อชาวสองเข้ามาดู Four of Cups ฉันสับสนมาก ฉันจะเอายังไงดีกับสิ่งที่เธอทำ Seven of Cups ฉันกลัวที่จะถูกหลอกลวงอีก อ้าวชาวส่อง Page of Swords ฉันเลยนิ่ง ชาวส่องจ๋า โอ้ยเมื่อย ขอโทษค่ะ ชาวส่องจ๋า เขากลัวคุณหลอกอีกครั้งนึงนะเนี่ยสำหรับคนมีคู่ อืม ยังไงลองคุยกันไหมอ่ะ ขอดูบทสรุปหน่อย Four of Pentacles น่าจะคุยคนธาตุดินหรือมีแฟนเป็นชาวธาตุดิน The Hermit คุยกับตัวเอง The Magician ปิดท้ายด้วย The Hangman ความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะต้องหยุดลงนะคะ แล้วลองดูในลักษณะของการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง มีการหยุดลงนะคะกับความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่ต้องระมัดระวัง อ่า ลองถามตัวเองว่า เป็นยังไงกับความรักในครั้งนี้ แต่แม่มองว่าสุดท้ายท้ายสุดคุณลูกน่าจะเลือกในเหตุผลของการ คำว่าถูกใจมากกว่าถูกต้อง ก็อาจจะกลับมาคุยกัน อาจจะมีการให้โอกาสซึ่งกันและกัน อาจจะสานความสัมพันธ์กันใหม่ แล้วต้องเคลียร์กันให้จบ ในคราวเดียว ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามีครั้งที่สอง ชาวธาตุลมน่าจะตัดแฟนคุณออกแล้ว หรือแม้กระทั่งแฟนของคุณ ที่อ่ามาดูชาวธาตุลมนะคะ ลองคุยกันใหม่ ขอดูสิคะว่าแฟรี่อยากบอกอะไร Three of Cups สามถ้วย Ace of Wands ใครบางคนที่ผ่านมานะคะ มี Third Party นะคะ มีรักสามเศร้าเกิดขึ้น แล้วก็กำลังขอโอกาสเพื่อเริ่มต้นใหม่ Nine of Cups จะกลับมารักกันเหมือนเดิมถ้าให้โอกาสนะคะ ลองให้โอกาสดูอีกครั้งหนึ่ง ทำตามใจตัวเองค่ะ The Magician ขึ้นมานั่นหมายความว่าคุณลองทำตามใจตัวเองดูนะคะ วัดดวงกันไปอีกครั้งหนึ่ง ลองเสี่ยงกับความรักในครั้งนี้และให้โอกาสเขาค่ะ ขอบทสรุปค่ะ Nine of Pentacles น่าจะคุยกับชาวธาตุดินหรือในลักษณะของคนที่ มีอายุที่แตกต่างกันพอสมควรนะคะ หรือความคิดที่แตกต่างกัน ลองให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่มีความรักนะคะ คู่รักทั้งหลายแหละ ถ้ามีโอกาสก็ลองคุยกันปรับความเข้าใจกัน สิ่งที่ผ่านมาคือ third party นะคะ รักสามเศร้า อืม แม่มองว่าจริงๆแล้ว ถ้ารักกันลองให้อภัยกันดีๆนะ สำหรับชาวธาตุลมมีการกลับมา มีการคุยใหม่ของคนรัก สุดท้ายแท้สุดก็แล้วแต่คุณลูกก็แล้วกันแม่แค่แนะนำเฉยๆ เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุลมนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า